สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูทิวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปให้นักเรียนฟังนะครับ ก็คือบทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาตินะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับความหมายนะครับ ความหมายหรือความเป็นมาของพลเมืองดีว่าหมายความว่ายังไงนะครับ พลเมืองดีหมายถึงพลเมืองที่มีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ มีส่วน ในการที่สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับสังคมให้กับบ้านเมืองนั่นเองนะครับ เยาวชนนะครับ เยาวชนเป็นส่วนหนึ่งของพลเมืองนะครับ ตามพจนานุกรมพระราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ บัญญัติว่าเยาวชนหมายถึงบุคคลที่มีอายุเกิน สิบสี่ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ อ่า สิบสี่ ปี หนึ่ง วัน จนถึง สิบเจ็ด ปีกับอีก อ่า ขึ้นไปแต่ว่ายังไม่ถึง สิบแปด ปีนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของเยาวชนนะครับ ต่อมาบทบาทหมายถึงอะไร บทบาทก็คือการกระทำตามหน้าที่ที่กำหนดไว้ นะ หน้าที่หมายถึง กิจกรรมที่ควรทำหรือต้องทำ บทบาทและหน้าที่ จึงเป็นของคู่กันนะครับ เช่น บิดามารดาย่อมมีหน้าที่เลี้ยงดูบุตร อบรมเลี้ยงดูอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาในหัวข้อที่คุณจะนำมาสรุปอีกก็คือ วิถีประชาธิปไตยนะครับ พวกเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าประชาธิปไตยกันบ่อยครั้งนะครับ ประชาธิปไตยหมายถึง การดำรงชีวิตโดยยึดหลักประชาธิปไตยเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน หลักประชาธิปไตยที่สำคัญก็จะมีอยู่ ห้า หลักดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือหลักเหตุและผลนะครับ หมายถึง การมีความเชื่อในเรื่องของเหตุผลนะครับ ให้ความสำคัญแก่กระบวนการหรือวิธีการค้นหาคำตอบที่ถูกต้องและก็เหมาะสม นะครับ สองก็คือหลักความเสมอภาค ถือว่ามนุษย์ทุกคนมีความเท่าเทียมกันโดยกฎหมาย แม้จะต่าง แม้จะมีเพศที่แตกต่างกัน ผิวพรรณชนชั้น อ้วนผอมสูงต่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดได้เทียบกันแล้วนะครับ มนุษย์ทุกคนย่อมมีความเสมอภาคกันนะครับ ไม่มีใคร ดีกว่าใครหรือเด่นกว่าใครนะครับ สามก็คือหลักสิทธิเสรีภาพ หมายถึงประโยชน์ที่บุคคลนะครับ อ่าหลักสิทธิเสรีภาพหรือประโยชน์ที่บุคคลที่ควรจะได้รับนะครับตามกฎหมายย่อมมีสิทธิ เท่าเทียมกัน แล้วก็ข้อที่สี่หลักการยึดเสียงข้างมากถือว่าเป็นหลักการที่สำคัญในระบอบประชาธิปไตยนะครับ สำหรับการปกครองบุคคลเนี่ยต้องยึดเสียงข้างมากเป็นหลักเช่นคุณครูยกตัวอย่างก็คือการโหวตหัวหน้าห้อง เพื่อนคนไหนหรือนายคนไหนหรือนายกหรือนายขอถ้าเกิดเพื่อนโหวตคนไหนเยอะสุดก็คงจะได้เป็นหัวหน้าห้องตามหลักประชาธิปไตยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรับฟังเสียงส่วนน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือหลักพลาดลภาพหมายถึงการที่มนุษย์ปฏิบัติต่อกันด้วยการเห็นอกเห็นใจนะครับไม่เอารัดเอาเปรียบ รู้สึกกันต่ออ่ารู้สึกต่อกันเป็นพี่น้องนะครับไม่แยกแยกแยะเชื้อชาติเพศสีผิวนะครับมันก็จะทำให้สังคมเราอยู่ร่วมกันแบบมีความสุขนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกับคุณครูอีกคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ